สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้วันพุธนะสีเขียวสีเขียวนะครับลาว วี ไอ พี ก็คือลาวรอบดึกนะครับสามทุ่มนะสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้ออกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งนะห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งนะครับ อ่าสามตัวคือหกห้าหนึ่งนะครับ อีกสองตัวก็คือหนึ่งหกนะครับ ผลปรากฏว่าเข้าอยู่นะแต่ไปเข้าตัวรองเห็นไหมตัวรองชอบมานะครับ เก้าศูนย์หนึ่งไปเน้นที่เก้ากับศูนย์มันมาหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวรองคือตัวเด่นนะครับตัวรองคือตัวเด่นตัวเน้นคือตัวเจาะนะครับอ่าเดี๋ยวจะจะทำอันนั้นให้ไว้ให้เลยจะได้ท่องท่องกันไว้ได้ตัวรองคือตัวเด่นตัวเน้นคือตัวเจาะนะครับตามนี้นะครับแล้วทำไมไม่เอาตัวรองเป็นตัวเด่นเลยล่ะบางอัน ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาเอาตัวรองมาเป็นตัวเด่นทดลองทำแล้วเอาตัวรองมาเป็นตัวเด่นมันก็หายมาออกอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องใช้เทคนิคนะครับใช้เทคนิคประยุกต์เอานะอ่าอันไหนคือตัวรองเอาหมดเลยไม่ต้องคิดมากนะครับอืมสำหรับเวลาเอาไปใช้นะ แต่อาจารย์จะจะทำเป็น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 ปกติว่างั้นเถอะนะแล้วเวลาเอาไปใช้ก็เอาตัวรองไปใช้ไม่ต้องมาสนใจว่าโอ้อาจารย์เน้นตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยอืมไม่ต้องมามาดูตรงนี้ให้เอาตัวรองลูกเดียวนะครับตามนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างคือตัวรองนะอย่าลืมนะตัวรองนะครับตามนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี วันที่สามนะครับวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสอง สาม สี่เน้นที่สองกับสามตัวรองคืออะไรอ่าจดเอาเลยนะครับ อ่าพูดเป็น ให้เข้าใจนะครับตัวรองคือตัวไหนเด่นเน้นสองกับสามนะครับอ่าตัวรองก็คือตัวไหนล่ะอ่าครับอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่นะครับเรามาเอาตัวเน้นก่อนนะครับสามนะครับ ห้า สาม สาม ห้า หก สาม สาม หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด แปด สาม สาม แปดอันนี้คือตัวเด่นนะครับอืมตัวเด่นนะ เราลงมาก็คือ ห้า สอง สอง ห้า หก สอง สอง หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด แปด สอง สอง แปดนะครับตัวรองอีกตัวก็คือสี่นะครับอ่าแบบนี้ชุดชุดวินนะครับใครบางท่านก็ชอบวินนะสอง สาม สี่คู่กับอืม เจ็ดอ่าห้าหกเจ็ดนะครับรองแปดนะครับอืมตามนี้เลยนะครับเน้นที่สามนะอ่าเด่นที่สุดก็คือสามอ่าเข้าใจตรงกันนะครับอืมประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ ว่าตัวที่พูดถึงตัวรองคือตัวไหนเด่นสองสามสี่นะครับเน้นที่สองกับสามนะครับเอาตัวรองไปใช้ก็คือ สองกับสี่นะครับส่วนสามเนี่ยก็พิจารณาดูนะครับให้ใช้ตัวนี้ตัวรองไปใช้เลยครับตัวรองมันชอบมาตัวเน้นมันไม่มาหรอกอ้าวเน้นที่ เน้นที่สามเด่นสุดนะครับอันนี้พูดเฉยๆอืมพูดแค่เฉยๆลองสอง กับสี่นะครับอ่า เข้าใจตรงกันนะครับให้เอาตัวรองไปใช้นะสองกับสี่นะครับเด่นสุดนะอ่าตามนี้นะครับส่วนสามเนี่ยตัวเน้นเนี่ยอืมไม่อยากพูดบ่อย ครับตามนี้นะครับลาว วี ไอ พี สามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับแมงวันมันทำไมมาแต่เช้าเลย อ่าครับตามนี้นะครับครับขอขอบพระคุณมากๆอ่ะจดเอาเรียบร้อยแล้ว สองกับสี่คือตัวรองตัวเน้นคือสามจัดไปอ่า ตามตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ